ในบางครั้ง ชีวิตต้องเจอปัญหาและอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอกหัก สูญเสีย งานล้มเหลว ปัญหาครอบครัว และอีกมากมาย เวลานั้นเรามักได้ยินคำว่า สู้สิ อย่ายอมแพ้นะ และกำลังใจจากคนรอบข้าง แต่คำถามคือ เราจะสู้อย่างไร วันนี้เรามี 3 วิธีที่จะช่วยให้คุณผ่านมันไปได้ 1. เผชิญหน้ากับความจริง 2. ใช้วิจารณญาณสำรวจเรื่องราวของเรา 3. ปฏิวัติสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้ถึงหลักการ 3 วิธีนี้ไปด้วยกันครับ เผชิญหน้ากับความจริง เมื่อเราล้มเหลว เราเจ็บปวด อับอาย หรือผิดหวัง ความรู้สึกเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องยอมรับ ไม่ใช่สิ่งที่เราควรหนี การฟื้นตัวจากความล้มเหลวเริ่มต้นที่ตรงนี้ การเผชิญหน้ากับความจริงอย่างเต็มที่ ผู้เขียนกล่าวว่า เราไม่ควรตัดสินตัวเองหรือหาทางออกที่ง่ายเกินไป แต่ควรหยุดและสังเกตอารมณ์ของเรา ไม่ให้มันครอบงำจนพาเราทำสิ่งที่อาจเสียใจภายหลัง การยอมรับความเจ็บปวดไม่ได้ทำให้เราดูอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณของความกล้าหาญ การกล้ายอมรับว่าเราก็เป็นมนุษย์ที่มีข้อบกพร่อง และนั่นไม่เป็นไร มันโอเคที่จะอ่อนแอ มันโอเคที่จะไม่ไหวในบางเรื่อง สำหรับบางคน เราเหนื่อยกับชีวิตมามากแล้ว และบางครั้งเราก็ต้องฝืนทน แต่ผู้เขียนชวนให้เราหยุดฝืน และเลือกยอมรับความเปราะบางในตัวเอง เพราะนี่คือก้าวแรกของการฟื้นฟูตัวเอง เมื่อเรายอมรับตัวเองได้แล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของความแข็งแกร่งที่แท้จริง ใช้วิจารณญาณสำรวจเรื่องราวของเรา สิ่งที่เราคิดเกี่ยวกับตัวเอง มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่เรื่องราวที่เราสร้างขึ้นมา หลายครั้ง ความคิดของเราถูกผลักดันด้วยความกลัว ความไม่มั่นคง และบาดแผลในอดีต เราอาจเชื่อว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ หรือไม่มีทางประสบความสำเร็จ เพียงเพราะคำพูดจากใครบางคน หรือเพราะความล้มเหลวครั้งหนึ่งที่เคยเจอ ผู้เขียนชวนให้เราสำรวจเรื่องราวเหล่านั้นอย่างจริงจัง เหมือนนักสำรวจที่กล้าลุยเข้าไปในป่าทึบ เพื่อค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ ลองตั้งคำถามกับตัวเองครับ ว่าเรารู้ความจริงทั้งหมดหรือยัง เรากำลังด่วนสรุปไปเองหรือเปล่า มีข้อมูลอะไรที่เรายังไม่ได้พิจารณาบ้างไหม และสิ่งสำคัญที่สุด อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะการเอาตัวเองไปวัดค่ากับมาตรฐานของคนอื่นนั้น มีแต่จะทำให้เราหลงลืมคุณค่าของตัวเอง เมื่อเรากล้าตั้งคำถาม และมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสติ เราจะเริ่มเห็นมุมมองใหม่ และปลดปล่อยตัวเองจากความคิดที่ฉุดรั้งเราไว้ได้ การปฏิวัติสู่การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากการตำหนิตัวเอง แต่มันเริ่มจากการยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเรามีอำนาจในการเลือกเส้นทางของตัวเอง กุญแจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงคือการให้อภัยตัวเอง หลายครั้งเราอาจย้อนกลับไปคิดถึงอดีต รู้สึกผิด หรือเสียใจกับสิ่งที่เคยทำพลาด แต่แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น เราสามารถเลือกที่จะให้อภัยตัวเองได้ เพราะการให้อภัยไม่ใช่การลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากภาระทางอารมณ์ เพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบ เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้ เราจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้น และเมื่อเรารักตัวเอง เราจะพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด แทนที่จะปล่อยให้มันฉุดรั้งเราไว้ รักตัวเองคือดูแลตัวเอง ให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ เลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การดูแลตัวเองเป็นวิธีที่เราบอกกับตัวเองว่า ฉันมีค่า และฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ และที่สำคัญที่สุด ปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความอ่อนโยน ลองคิดดูว่า ถ้าเพื่อนที่เรารักกำลังรู้สึกผิดหรือล้มเหลว เราจะปลอบโยนเขาอย่างไร เราควรปฏิบัติต่อตัวเองแบบเดียวกัน ให้กำลังใจตัวเอง แทนที่จะตัดสินหรือต่อว่าตัวเอง เมื่อเราปฏิบัติต่อตัวเองอย่างอ่อนโยน เราจะสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดได้ โดยไม่ต้องแบกความรู้สึกผิดไว้ตลอดไป และนั่นคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น คืออุปนิสัยของคนที่ยอมรับความรับผิดชอบในชีวิตตัวเอง และสิ่งนี้แหละ คือรากฐานของความนับถือตัวเอง หากจะกล่าวโดยสรุปแล้ว ผมมี 5 ข้อคิดที่ได้จากบทความนี้ ข้อคิดที่ 1 ความกล้าหาญคือการลงมือทำ แม้จะยังรู้สึกกลัว ความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่มีความกลัวเลย แต่คือการก้าวไปข้างหน้าทั้งที่ยังรู้สึกหวั่นไหว มันชี้ให้เห็นว่า ความล้มเหลวมักมาพร้อมกับความกลัว กลัวว่าจะล้มเหลวซ้ำ กลัวการถูกปฏิเสธ หรือถูกตัดสินจากผู้อื่น แต่แท้ที่จริงแล้ว การฟื้นตัวจากความล้มเหลว เริ่มต้นที่การยอมรับความกลัว และเลือกเดินหน้าต่อไป ความสำเร็จและความล้มเหลว เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเดียวกัน หากเรากล้าที่จะลองใหม่อีกครั้งในแบบที่ดีกว่าเดิม แม้เคยพลาดมาก่อน นั่นแหละคือความกล้าหาญที่แท้จริง ข้อคิดที่ 2 ความล้มเหลวคือโอกาสในการเรียนรู้ ไม่ใช่ตัวตนของเรา การเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว จากจุดจบ เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ความล้มเหลวไม่ได้สะท้อนถึงคุณค่าหรือความสามารถของเรา แต่เป็นเพียงผลลัพธ์ของการกระทำในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น หลายคนมองว่าความล้มเหลวเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้เราหยุดทบทวน เข้าใจข้อผิดพลาด และปรับปรุงแนวทางเพื่อเดินหน้าต่อไปได้ดียิ่งขึ้น การล้มเหลววันนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จในอนาคต แต่หมายถึงเรามีโอกาสเรียนรู้ และเติบโตขึ้นจากมันต่างหาก ข้อคิดที่ 3 เห็นอกเห็นใจตัวเอง ปฏิบัติต่อตัวเองอย่างอ่อนโยน เมื่อเราล้มเหลวหรือทำผิดพลาด แทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง เราควรเลือกปฏิบัติต่อตนเองด้วยความอ่อนโยนและเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจตัวเองไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความรับผิดชอบ แต่เป็นการยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิต การลงโทษตัวเองซ้ำๆไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้น ตรงกันข้าม มันกลับบั่นทอนกำลังใจ และทำให้เราไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิด ลองเปลี่ยนมันเป็นบทเรียนและโอกาสในการเติบโต ความอ่อนโยนที่เรามอบให้ตัวเองในวันนี้ จะกลายเป็นพลังให้เราพัฒนา เป็นคนที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ข้อคิดที่ 4 การรักตัวเองในช่วงเวลาที่อ่อนแอ คือความแข็งแกร่งที่แท้จริง เมื่อเราล้มเหลวหรือเจ็บปวด เรามักตั้งคำถามว่าตัวเองดีพอหรือไม่ และบางครั้งอาจรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรกับความรัก หรือการยอมรับ แต่แท้จริงแล้ว การรักตัวเองในช่วงเวลาที่อ่อนแอ ไม่ได้หมายถึงการปกปิดความผิดพลาด หรือปลอบใจตัวเองแบบผิดๆ มันคือการยอมรับว่าความอ่อนแอเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ การปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความอ่อนโยนทำให้เราเข้าใจว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมาย แต่การให้อภัยตัวเองและเดินหน้าต่อไปต่างหาก คือหัวใจสำคัญ หากเรารู้ว่ายังไงเราก็จะรัก และให้กำลังใจตัวเองเสมอ เราจะมีพลังใจที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยไม่กลัวความผิดพลาดอีกต่อไป ข้อคิดที่ 5 การเห็นอกเห็นใจตัวเอง เชื่อมโยงกับการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะเห็นอกเห็นใจตัวเอง เราจะมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้น ซึ่งช่วยให้เรายอมรับข้อบกพร่องของตัวเองและของผู้อื่นได้ดีขึ้น เพราะเราตระหนักว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และทุกคนต่างก็เคยผิดพลาด การเห็นอกเห็นใจตัวเอง ยังช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนรอบตัว เพราะเมื่อเรายอมรับตัวเอง เราก็สามารถแบ่งปันประสบการณ์ และความรู้สึกในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้โดยไม่รู้สึกละอาย ความเข้าใจนี้จะทำให้เราสามารถให้ความเมตตาแก่ผู้อื่นได้ง่ายขึ้น และสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ความกล้าหาญในการที่จะลุกขึ้นมาใหม่ เมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหา อุปสรรค ความเจ็บปวด และความล้มเหลว สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การผ่านมันไป แต่คือการใช้โอกาสนี้เพื่อเรียนรู้และเติบโต เราสามารถเดินหน้าด้วยความกล้าหาญ เผชิญหน้ากับความรู้สึก การยอมรับว่าความรู้สึกเหล่านี้มีอยู่จริง ไม่ปฏิเสธหรือกดทับมัน แต่ให้พื้นที่ตัวเองได้รู้สึกได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ใช้วิจารณญาณ ทบทวนความเชื่อและความคิดของตัวเอง บางครั้งความเจ็บปวดเกิดจากมุมมอง หรือความเชื่อที่เรายึดถืออยู่ การตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่เราคิดนั้นจริงเสมอไปหรือไม่ ช่วยให้เรามองเห็นทางเลือกใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยความเมตตาและการให้อภัยตนเอง แทนที่จะโทษตัวเอง ลองใช้โอกาสนี้เรียนรู้ ให้อภัย และก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง ขอให้ข้อคิดเหล่านี้ ช่วยให้คุณค้นพบพลังในการฟื้นฟูตัวเอง และรักตัวเองมากขึ้นนะครับ อย่าลืมว่า ไม่มีหนังสือเล่มไหนที่จะสอนเราได้มากไปกว่า สิ่งที่เราค้นหาและเรียนรู้ด้วยตัวเอง ทุกประสบการณ์ที่เราเผชิญ คือบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้น แล้วพบกันใหม่กับสาระดีๆ จากหนังสือที่น่าอ่านที่จะนำมาเล่าให้ฟัง ในบรรยากาศสบายๆแบบนี้ครับ สวัสดีครับ